อุ้ย คู่นี้เจอชงสนั่นเน็ต เอฟซีเตรียมกรี๊ด สุดท้ายคดีพลิก เพิ่งร่วมงานกันโปรโมตสั้นๆ ในแคมเปญโปรโมต The Wellness is a Menace ผลงานจาก คาคาว เว็บตูน มาหยกๆ สำหรับคู่คนดังเบ้าหน้าพระเจ้าสร้างระดับตัวท็อปของเกาหลีอย่างนางเอกคนดัง ฮันโซฮี และพระเอกไอดอลหนุ่ม ชาอึนอู ล่าสุดคู่นี้ก็หนีไม่พ้นโดนจับผิดหลังชาวเน็ตแอบสังเกตเห็นว่าทั้งคู่อัปเดตโซเชียลอยู่ในสถานที่เดียวกัน แต่สุดท้ายคดีพลิก เพราะมีชาวเน็ตรีบมาชี้แจงแทนว่าฮันโซฮีชีไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนสาวจ้า จบข่าว อุตส่าห์เตรียมชงเตรียมจิ้น